สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับเที่ยงวันทันหุ้น episode สิบสาม นี้นะครับก็จะยังคงมาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของหุ้น Tesla นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเอ่อเป็นวันจันทร์เนาะวันแรกที่มีการเอ่อเปิดเทรดของฝั่งอเมริกานะครับหุ้น Tesla ร่วงไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่ออันเนื่องมาจากมีเหตุของอุบัติเหตุนะครับที่เกิดขึ้นกับ Tesla Model S นะครับก็หลายๆคนก็อาจจะแบบมีการคุยกันว่าเอ้ยแล้วเราจะเอายังไงดีนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของว่าเอ้ยเทรด Tesla ยังไงให้ได้แบบ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อต่อเดือนนะครับได้เงิน หกพัน เหรียญนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ สำหรับเหตุการณ์นี้นะครับก็คือมีการรายงานผู้เสียชีวิตสองรายนะครับใน รถ Tesla Model S นะครับเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเกิดเหตุที่เท็กซัสนะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแจ้งว่าไม่พบ คนขับนะครับในตำแหน่งที่นั่งคนขับนะฮะก็คือพบผู้เสียชีวิตรายหนึ่งที่เบาะผู้โดยสารด้านหน้านะครับแล้วก็อีกรายหนึ่งเนี่ยอยู่ที่เบาะด้านหลังนะครับโดยในส่วนของที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือ พบว่ามีรถ Tesla นะครับชนกับต้นไม้นะครับแล้วก็เกิดไฟลุกท่วมนะครับก็เลยทำให้ ผู้โดยสารทั้งสองท่านเนี่ยเสียชีวิตนะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็แจ้งว่ารถเนี่ยน่าจะหลุดโค้งออกไปจากถนนนะครับแล้วก็ชนกับต้นไม้จนเกิดไฟลุกนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยยังไม่สามารถระบุได้นะฮะว่าความเร็วขณะรถชนเนี่ย เป็นวิ่งที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าก็น่าจะเร็วมากนะครับถึงเกิดเป็นไฟลุกขึ้นมาได้นะครับซึ่งอันนี้ทางการเขาก็แจ้งข่าวมาตามนี้นะครับโดยที่ยังไม่ได้มีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับยังไม่ได้ทราบ รายละเอียดของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ คือไม่ไม่ทราบชื่อนะครับทราบแต่อายุนะครับรายหนึ่งอาจจะ อายุห้าสิบเก้านะครับแล้วก็อีกรายหนึ่งก็อายุหกสิบกว่านะครับทีนี้ ใน หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้นะครับก็มีทั้งผู้ใช้ Tesla นะครับแล้วก็แฟนคลับของ Tesla บางคนเนี่ยก็มีออกมาทวีตนะครับบอกว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยก็คือ การเปิด Self Driving ได้เนี่ยนะครับรถจะต้องอยู่บนถนนคือรถเนี่ยจะต้อง detect เห็นไอ้เส้นแบ่งเลนนะครับที่อยู่บนถนนเนี่ยได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวคนขับเนี่ยก็ต้องคาดเข็มขัดด้วยนะครับแล้วก็ในระบบของรถเนี่ยจะมีการ ตรวจสอบนะครับเรื่องของการจับพวงมาลัยนะครับทุกๆสิบวินาทีนะครับแล้วก็จะมี การตรวจสอบเรื่องของน้ำหนักของเบาะที่นั่งคนขับด้วยนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็คือรถเนี่ยจะต้องไม่วิ่งเกินความเร็วที่กำหนดแน่นอนเพราะฉะนั้นทาง ในฝั่งของแฟนคลับกับผู้ใช้เนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะว่ามีการเปิด self driving เอาไว้นะครับซึ่งตรงนี้ต้องเรียกว่าผมใช้คำว่า auto pilot ละกันนะครับเพราะว่าฟีเจอร์ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่ full full self driving นะครับ full self driving เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์ที่เป็นขั้นสูงขึ้นมานะครับก็คือเป็นขั้น advanced แล้วก็จะต้องมีการซื้อฟีเจอร์นี้ด้วยนะครับ ก็มีผู้ใช้บางรายนะครับชื่อคุณไมเคิลฟาวเลอร์นะครับออกมาบอกว่าจากประสบการณ์ใช้งานของเขาเนี่ยคือถ้ามีการปล่อยมือจากพวงมาลัยพักหนึ่งนะครับรถจะช่วยบังคับพวงมาลัยเนี่ยให้อยู่ตรงทางนะครับแล้วถ้าคนขับยังคงไม่จับพวงมาลัยต่อไปอีกระยะหนึ่งเนี่ยรถก็จะค่อยๆหยุดลงนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าทางด้านของกลุ่มผู้ใช้นะครับหรือ แฟนคลับเนี่ยเขาก็บอกว่าอืมมันไม่น่าจะเป็นการชนที่เกิดจาก self driving นะครับแต่ยังไงเนี่ยเรื่องนี้ก็ยังคงต้องรอการสืบสวนต่อไปนะครับทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยทางคุณอีลอน มัสก์เนี่ยก็ได้ออกมาทวีตว่าไอ้ฟีเจอร์ Autopilot เนี่ยนะ สำหรับของรถคันนี้เนี่ยเขาไม่ได้เปิดไว้นะครับจากข้อมูลที่สามารถกู้คืนจากรถได้นะครับจนมาถึงณตอนนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ทราบว่าข้อมูลที่กู้คืนออกมาได้นั้นเนี่ยเป็นข้อมูลจนถึงณ วินาทีที่เกิดเหตุหรือเปล่านะครับแล้วก็ในส่วนของรถคันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ซื้อฟีเจอร์ Full Self Driving เอาไว้ด้วยนะครับคือ Full Self Driving เนี่ยมันไม่ได้ติดไปกับรถทุกคันนะครับมันจะต้องมีการซื้อเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีแบบจำนวนจำกัดด้วยคือไม่ได้แบบไปได้กับทุกๆคันนะครับ ทีนี้ยังไงก็ตามเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับจริงๆอันนี้ผมก็เห็นทวีตของคุณอีลอน มัสก์เองนะครับเมื่อก่อนหน้านี้นะครับเขาก็ มี ทวีตเอาไว้นะครับว่าในเรื่องในทางด้านสถิติของการเกิดอุบัติเหตุนะครับด้วย Autopilot เนี่ยนะฮะก็คือทาง Tesla เนี่ยจะมีการเก็บข้อมูลของการใช้ฟีเจอร์ Autopilot ถูกไหมครับทีนี้เนี่ยเขามีการเก็บข้อมูลมาแล้วนะครับก็จากสถิตินะฮะก็คือใน quarter แรกของปีนี้นะครับก็คือพบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยเพียงหนึ่งครั้งจากการขับนะครับ สี่จุดหนึ่งเก้า ล้านไมล์นะฮะเมื่อเทียบกันกับ สถิตินะครับ จากการเก็บข้อมูลนะครับโดย หน่วยงานนี้นะฮะก็คือ National Highway Traffic Safety Administration นะครับก็คือเขาบอกว่า ถ้าเป็นรถยนต์ทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็คือจะมีอุบัติเหตุหนึ่งครั้งทุกๆประมาณ สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน ไมล์นะครับถ้ามองคร่าวๆนะครับก็คือคุณอีลอน มัสก์ก็บอกว่าเนี่ยแหละ Autopilot ของ Tesla เนี่ยปลอดภัยกว่าการใช้คนขับนะฮะประมาณสิบเท่าเลยทีเดียวนะครับก็คือเทียบ สี่จุดหนึ่งเก้า ล้านไมล์กับ สี่แสนแปดหมื่น ไมล์นะฮะก็คร่าวๆก็จะประมาณ ราวๆสิบเท่านะฮะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทาง ในเนื้อข่าวนะครับที่ที่มีไว้นะฮะแล้วก็ยังไงต่อจากนี้ไปนะครับผมก็คิดว่าก็น่าจะต้องมาติดตามเรื่องของการสืบสวนสอบสวนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่ามี รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เกิดเหตุอะไรยังไงนะครับซึ่งคิดว่าเทคโนโลยีในทุกวันนี้นะครับก็น่าจะสามารถที่จะเก็บหลักฐานแล้วก็มาดูได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นในรถคันนั้นนะครับ ทีนี้มาทางด้านของตลาดบ้างนะครับก็คือเมื่อวานนะครับเอ่อเปิดตัวมาปุ๊บนะครับก็เทสลาก็ราคาหุ้นก็ drop ลงไปเยอะเลยทีเดียวนะฮะคือในช่วงแรกอะนะครับของเอ่อตอนที่เอ่อเปิดตลาดขึ้นมาเมื่อวานนะครับก็ ลงไป ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับต่ำลงไปกว่าหกร้อยเหรียญนะฮะทีนี้ ภายหลังเนี่ยก็คือภายในสิ้น สิ้นวันนะครับก็คือกลับขึ้นมาเกินกว่าเจ็ดร้อยเหรียญได้อีกนะครับก็เมื่อคืนก็ปิดไปที่ประมาณเจ็ดร้อยสิบห้าเหรียญนะฮะราวๆนี้นะครับก็ในโดยส่วนตัวนะครับถามว่าอ่ะตามหัวข้อเลยนะครับก็คือ ร่วงไป สามเปอร์เซ็นต์ จากอุบัติเหตุนะครับเราจะเอายังไงดีนะครับก็ความเห็นส่วนตัวนะครับอย่างแรกเลยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับในเรื่องของอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้กับรถยนต์ทุกประเภทอยู่แล้วนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า ยังไงก็ตามนะครับในเรื่องของการเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยอาจจะ มีมีบางกระแสบางกระแสนะครับเขาก็เปรียบเทียบว่าเออแล้วจริงๆแบบเอ้ยคนขับรถทั่วไปนะครับก็มีอุบัติเหตุที่แบบเออเสียชีวิตตั้งเยอะตั้งแยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำไมพอแบบ เทสลามีอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วก็แบบมากลายเป็นข่าวนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องของ ความรู้สึกทางจิตวิทยานะครับในการยอมรับสิ่งใหม่ๆนะครับเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยคือแน่นอนว่าเราไม่เคยมีการใช้ autopilot กันมาก่อนนะครับในรถยนต์นะเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลามันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็อาจจะมีหลายท่านที่รู้สึกว่าเอ๊ะมัน จะ work จริงๆหรอแล้วอนาคตเนี่ย full self driving เนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับแล้วในเรื่องของโปรเจกต์ Robo Taxi เนี่ยมันจะยังมีความเป็นไปได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็ในโดยความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมก็อยากจะแยกเป็นประเด็นอย่างนี้นะครับก็คืออ่าอย่างแรกเนี่ยผมเชื่อว่าในเรื่องของการเกิด error นะครับมันก็อาจจะมีการเรียนรู้กันได้นะครับในช่วงของเทคโนเทคโนโลยีในในยุคแรกๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าการจะใช้ฟีเจอร์ไม่ว่าจะเป็น Autopilot หรือเป็น Full Self Driving ก็ตามนะครับยังไงเนี่ยในช่วงแรกนะครับคนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยนะครับก็ยังต้องคอยดูเป็นระยะระยะด้วยนะครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็คือมันก็ลดการ ลดความเครียดหรือการตึงตัวการเกร็งของกล้ามเนื้อระหว่างที่เราขับรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มันก็น่าจะช่วยได้นะในในระดับหนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยพอมันเข้าสู่เฟสการถัดไปที่เทคโนโลยีมันเริ่มดีขึ้นนะครับโอกาส error เนี่ยมันน้อยลงแล้วเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าน่าจะ ทำให้ หลายๆคนเนี่ยเริ่มยอมรับนะครับแล้วก็การปล่อย คือลดความสนใจของผู้ขับลงมาได้มากขึ้นนะฮะมันก็อาจจะสามารถที่จะขับได้ดี ต่อเนื่องยาวนานโดยที่ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมานะครับแล้วก็ประเด็นที่สามเนี่ยก็คือผมเชื่อว่าการที่จะให้ไม่มีอุบัติเหตุนะครับใน รถยนต์ที่เป็น Full Self Driving นะครับผมมองว่า ต้องมีสัก ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่อยู่บนท้องถนนเนี่ยที่เป็นแบบ รถ Full Self Driving นะครับมันถึงจะทำให้ลดการเกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่ารถยนต์เนี่ยมันจะสื่อสาร ด้วยกันเองนะครับก็คือระบบคอมพิวเตอร์ เอ ไอ อะไรเนี่ยมันก็จะสื่อกันเองนะครับมันก็จะช่วยลดโอกาสในการที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ มันจะพูดคุยกันรู้เรื่องนะครับเพราะว่าผู้คนที่ใช้เนี่ย อืมคือถ้าเป็นคนขับนะฮะผมเชื่อว่ามันโอกาสในการที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันน่าจะมากขึ้นเพราะว่าบางทีเราก็อาจจะมีแบบเอ้ยขับขับไปแล้วคืออาจจะมีใครบางคนแบบเอ้าขับเลยแยกนะครับแล้วก็เลยตัดสินใจเลี้ยวซ้ายกระทันหันอะไรแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะเคยเจอเนาะฉะนั้นพอเอ่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมานะครับคือแน่นอนว่ารถที่มันเป็นออโต้อ่ะมัน มันไม่รู้หรอกว่าอยู่ๆมันจะมีมนุษย์ที่แบบ หักเลี้ยวซ้ายกระทันหันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้ ง่ายขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะฮะฉะนั้นในด้านของเรื่องของแง่ของการลงทุนนะครับก็ส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังมองว่า ในเหตุการณ์นี้นะครับคือมันเป็นเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เราอาจจะต้องแบบสืบสวนดูข้อเท็จจริงอะไรต่างๆต่อไปนะครับแล้วก็ดูว่า ในอนาคตเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรตรงนี้เนี่ยได้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้ว ผมเองเนี่ยเชื่อว่านะครับมันจะมีการพัฒนานะครับที่วันหนึ่งในที่สุดเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ทำได้ อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือรถยนต์เนี่ยมันสามารถที่จะขับได้ด้วยด้วยตัวของมันเองนะฮะ อาจจะประมาณ สัก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของการขับขี่ของเรานะครับที่เราแทบจะไม่ต้องไปให้ความ ใส่ใจกับมันนะครับคือว่าไม่ได้ให้ความใส่ใจกับมันหมายถึงว่าคือเราไม่ต้องแบบมามานั่งบังคับรถเองมา เหยียบคันเร่งเองมาอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมได้มีโอกาสนะครับคุยกับ เพื่อนบางท่านนะครับที่เขาอยู่ใน อุตสาหกรรมนี้นะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของวิศวกรรมการบินด้วยนะครับเขาก็มีมาแชร์ข้อมูลนะฮะว่า ในเรื่องของ Autopilot นะครับที่ใช้กับเครื่องบินเนี่ยมันมีมาหลายสิบปีแล้วนะนะครับแล้วก็นักบินเองเนี่ยนะครับก็ใช้ attention ของนักบินเนี่ยคือถือว่าน้อยมากๆนะครับแต่ว่าทำไมยังคงต้องมีนักบินนั่งอยู่ข้างหลังนะฮะก็เพราะว่าพอเวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นอยู่ๆมีพายุนะครับ หรืออยู่ๆมีสมมติอาจจะมีนกนะครับที่ บินแล้วแบบมันเข้าไปในเครื่องยนต์อะไรเงี้ยทำให้เกิดเหตุขัดข้องอะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมานะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องมีคนนะเพื่อที่จะช่วย ควบคุมสถานการณ์ณตอนนั้นนะครับก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของ ออโต้ไพลอตเนี่ยคือถ้ามันมีการใช้งานมาอย่างต่อเนื่องอะเนาะแล้วถ้าเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยเป็นปกตินะครับไม่ได้เกิดภัยธรรมชาติไม่ได้มีอุบัติเหตุหรือไม่ได้มีอะไรที่แบบเอ่อเกิด พุ่งเข้ามาแทรกกระทันหันในการขับขี่หรือการเดินทางของเราตรงนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ต่อไปเนี่ยเราทุกๆคนนะฮะอาจจะ ทำหน้าที่เป็นคล้ายๆกับนักบินอย่างเงี้ยนะครับก็คือเรานั่งอยู่เฉยๆนะครับแล้วก็ คอยควบคุมรถในบางจังหวะในบางสถานการณ์เท่านั้นเองนะครับนี้ ในด้านของความมั่นใจนะครับอันนี้จากการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับผมก็เชื่อว่าพอราคาหุ้นลงมาเนี่ยนะครับต่ำกว่าเจ็ดร้อยเหรียญเมื่อวานนี้นะฮะก็มีหลายคนที่ รอช้อนซื้ออยู่แล้วแหละนะครับก็มาดักเก็บกันนะฮะก็รู้สึกว่าจะได้วันเมื่อวานนะฮะน่าจะซื้อไปเอ่อน่าจะต่ำสุดนะฮะลงมาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเอ็ดเหรียญนะฮะแล้วก็มีแรงช้อนซื้อกลับมานะครับสุดท้ายเนี่ยเมื่อวานก็ปิดไปปิดตลาดไปอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยสิบห้าเหรียญนะครับโดยคร่าวๆนะครับก็ลดลงมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังมองว่ามันก็ยังคงเป็นโอกาสอยู่นะนะครับถ้าใครคิดว่าเออเราอยากจะเก็บหุ้นตรงนี้เนี่ยอะไร จากนี้ไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในช่วงสัปดาห์หน้านะครับก็จะมีการ ประกาศผลประกอบการนะครับซึ่งผมก็มองว่าน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะเป็นปัจจัยบวกนะครับที่จะเป็นข่าวที่จะทำให้ราคาเนี่ยฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับทีนี้ถ้าต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานนี้นะครับที่พูดเอาไว้เรื่องของการ เข้าไป เทรดออปชั่นนะครับกับหุ้น Tesla เนี่ยก็คือถ้าเราซื้อ โทษนะครับถ้าเรา sell put ไว้ที่ strike เจ็ดร้อยสี่สิบนะครับมันจะมีค่าเทียบเท่ากับการที่เราไป ตกลงว่าเราจะซื้อหุ้นที่ราคาเจ็ดร้อยสี่สิบนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยเราได้ค่าพรีเมียมมาหกสิบเหรียญเนาะนะครับดังนั้นในกรณีนี้นะครับผมก็ยังมองว่าความเสี่ยงของเราก็ยังคง ไม่ได้ถึง จุดสูงสุดนะครับก็คือเราก็ยังคงได้ ยังคงได้เงินจากส่วนของพรีเมียมมาอยู่นะครับเพราะว่าต้นทุนของเราเนี่ยจากราคา strike หักกับค่าพรีเมียมที่เราได้มันจะอยู่ประมาณหกร้อยแปดสิบดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่าเออมันก็ยังคงมี buffer อยู่ส่วนหนึ่งเนาะนะที่ยังเป็น เป็นตัวช่วยในการลดความเสี่ยงของเราอยู่นะครับก็ส่วนตัวก็ยังคงมองว่ายังน่าจะโอเคต่อไปนะครับเพราะว่าว่ารถยี่ห้ออื่นอันที่จริงมันก็มีอุบัติเหตุด้วยเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าเออมุมมองของเรานะว่าเราเรามองมันมันที่ตรงไหนถ้าเราไม่แน่ใจในเรื่องของ Autopilot หรือไม่แน่ใจในเรื่องของ Full Self Driving เนี่ย แรกๆเราก็อาจจะยังไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับแต่ว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยสมัยตอนที่พวกเราเด็กๆนะครับผมเชื่อว่าผู้ฟังหลายท่านเนี่ยคงเคยดูการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีของวิเศษอะไรหลายๆอย่างที่แบบโอ๊ยสามารถสั่งหุ่นยนต์ด้วยเสียงได้อะไรแบบนี้ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าโอ๊ยชีวิตเราจะมีโอกาสได้เห็นของอะไรแบบนี้นะครับ แต่ทุกวันนี้เนี่ยเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับที่เราเคยเห็นในการ์ตูนสมัยเด็กของเรานะครับเรามีอุปกรณ์เครื่องใช้อะไรหลายอย่างที่มันสามารถสั่งงานด้วยด้วยเสียงได้แล้วนะครับแล้วก็เรียกว่าค่อนข้างฉลาดเลยด้วยนะครับพูดคุยกับเราเหมือนกับเป็นเป็นเพื่อนเป็นคนคนหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นในอนาคตนะครับผมเองมีความเชื่อส่วนตัวว่าสักห้าปีข้างหน้าเนี่ย Full Self Driving เนี่ยน่าจะเกิดนะครับแล้วก็มองว่าโอกาสที่ทาง Tesla จะออกมาทำ Robo Taxi นะครับตอนนี้ยังพอมีความเป็นไปได้นะครับที่จะเกิดขึ้นในห้าปีสิบปีข้างหน้านะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าทาง user เองนะครับผู้ใช้รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขามีการยอมรับในเทคโนโลยีเนี่ยได้รวดเร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็จะต้องติดตามกันไปนะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับเที่ยงวันทันหุ้นก็ จบลงประมาณนี้นะครับใครที่ฟังทางพอดแคสต์นะครับก็ถ้าอยากจะพูดคุยสอบถามนะครับให้เข้ามาตามใน Clubhouse นะครับก็สามารถติดตามที่คลับฉลาดการเงินได้หรือว่าเข้ามา search หาชื่อผมนะครับ Kelly VI Coach นะครับแล้วก็กด follow กันได้เลยนะครับแล้วกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเราจะได้ติดตามกันได้นะครับสำหรับใน Clubhouse นะครับเดี๋ยวเราก็จะเปิดให้ ผู้ฟังนะครับได้ขึ้นมาถามนะครับความเห็นหรือว่าใครอยากจะมาแชร์อะไรเราก็จะมาคุยกันนะครับสำหรับทางพอดแคสต์ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ